กรรมที่ทำให้ได้งานพอตัวแต่ไม่รุ่ง คนจำนวนมากเห็นภาพชีวิตของตนเอง ทำงานเก็บเงินไปวันๆ ไม่อดตาย แต่ก็ไม่สบายเสียที แม้จะลองเปลี่ยนงานหรือหารายได้เสริมกี่ครั้ง ก็ห่างไกลนักจากคำว่าอิสระทางการเงิน เหมือนคนที่พยายามยืดตัวให้สูง แต่ชนเพดานที่มองไม่เห็น แค่รู้ว่าเพดานนั้นมีอยู่จริง ความท้อแท้ห่อเหี่ยวพรรค์นี้คือจุดอ่อนของมนุษย์เมือง ที่เป็นช่องทางให้เหล่าสิบแปดมงกุฎใช้เหยื่อล่อต่างๆนานามาหลอกให้ติดเบ็ด ไม่ว่าจะเป็นแชร์ลูกโซ่หรือลัทธิล้างสมองให้หิวเงินในอากาศ แล้วพบว่างับเงินในอากาศไม่เคยได้ กลายเป็นการถูกซ้ำเติมให้ต้องช้ำใจหนักเข้าไปอีก กรรมใหม่ดูเผินๆเหมือนไม่ได้ทำอะไรผิด เพราะก็ทำงานหาอยู่หากินเหมือนคนอื่น ไม่คิดทำเรื่องนอกกฎหมาย ไม่คิดหลอกลวงชาวบ้าน บางคนสมองดีกว่ามนุษย์มนาทั่วไปด้วยซ้ำ แต่ย่ำอยู่กับที่ตลอด แม้ได้ก้อนใหญ่ก็มาเป็นวูบๆแล้วใช้หมด ทว่าไม่เคยถึงขั้นทำนบพัง เปิดทางให้เงินใหญ่ไหลมาเทมาไม่ขาดสายเลย ในทางวิบากกรรม ไม่ว่าจะขณะรวยหรือจน ถ้าจิตใจแห้งแล้งเห็นแก่ตัว เท่ากับสร้างทะเลทรายไว้ให้ชีวิตหน้า แต่หากจิตใจชุ่มชื่นเอื้อเฟื้อเจือจาน เท่ากับสร้างมหาสมุทรไว้ให้ชีวิตต่อไป พวกที่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหญ่ระดับโลก แม้ทำธุรกิจแบบงกๆ แต่จุดเริ่มต้นจะมีรากเหง้าทางความคิดแบบเดียวกัน คือ ตอบสนองความต้องการของคนจำนวนมาก ซึ่งหากบุญเก่าที่เคยช่วยคนจำนวนมากมาหนุน ก็มักจุดชนวนความคิดให้ทำสินค้า หรือขายบริการถูกจุดแจ็คพอตแตกได้ เศรษฐีส่วนใหญ่ก็เป็นตาบอดคลำทางเหมือนคนอื่นๆ ต่างแต่ว่าเป็นคนตาบอดใจกล้า กล้าคลำไปเจอหนามตำเนื้อ กล้าคลำไปตกร่องตกหลุมฟกช้ำ กล้าคลำไปโหม่งกำแพงหัวปูด แต่เมื่อกล้าสิบครั้งต้องมีสักครั้งที่เจอประตูขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าเข้าจนได้ จากบทความของคุณดังตฤณ